ชื่อนิกนะคะ มาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็มารู้จักหมอแชมป์เพราะว่าแฟนดูรายการค่ะ มีปัญหาเรื่องการนอนมาเกือบ เกือบสิบปีค่ะ ไปหาโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้วเพื่อตรวจหา อ่าสิ่งผิดปกติว่าทำไมเราถึงนอนไม่ดีค่ะ แล้วก็หาวิตามินทานเองมาเรื่อยๆค่ะ พอมาเจอหมอแชมป์เนี่ยก็รู้สึกว่าทางนี้น่าจะมีเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่สามารถให้เราได้รู้ถึงปัญหาที่แท้จริงได้ค่ะ ก็เลยชวนกันมากับแฟนค่ะ แล้วพอเราได้ตรวจเลือดอย่างละเอียดค่ะ ก็ทำให้เรามีจุดที่จะโฟกัสในการดูแลตัวเองให้แบบ ละเอียดมากขึ้นในเรื่องของอาหารที่แพ้พฤติกรรมการนอนต่างๆ ก็จะรู้สึกว่า มันเป็นการเข้ามาเพื่อปรับเปลี่ยนนิสัยของเราจริงๆอะค่ะ พอเริ่มเข้าคอร์สมาได้หลายครั้งแล้วเนี่ยค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่านิสัยที่มันต้องปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่แรกอะในการที่เรากินอาหารแย่ๆ เพราะว่าเดิมเป็นคนติดของหวานค่ะ มันก็จะมีส่งผลกับการนอนด้วย แล้วก็พอในการตรวจเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ว่า อ่า มันมีโรคต่างๆที่แฝงที่ก่อให้เกิดการนอนไม่หลับเนี่ยค่ะ เราให้ความสำคัญมากขึ้นว่าจะทำยังไงให้เราแบบหลับได้ดีขึ้นค่ะ ก็ ค่อนข้างมีวินัยกับสิ่งที่ทางคลินิกแนะนำค่ะ อ่า ก็จะทำเต็มที่ค่ะ คือสามารถแบบงดเลิกอะไรเงี้ยได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเราอยาก อยากให้ร่างกายเราดีขึ้นจริงๆค่ะ อ่า ด้วยพฤติกรรมเปลี่ยนมาเรื่อยๆหลายๆเดือนค่ะ มันก็ทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้น สะสมพฤติกรรมที่มันถูกต้องมากขึ้นค่ะ จน จนวันนี้รู้ รู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน จะรู้สึกว่าอะไรที่ดีควรที่จะทำ ที่ไม่ดีแล้วก็เหมือนอดใจแล้วก็งดมันซะ เพราะว่าในผลระยะยาวเนี่ย การกินมันส่งผลกับ กับการใช้ชีวิตมากจริงๆค่ะ ณ วันนี้การนอนก็ดีขึ้นมากค่ะ เดิมนอนแทบไม่ได้เลยค่ะ วันนี้ก็สามารถหลับได้เร็วขึ้น สามารถหลับได้ภายในครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็หลับยาว ไม่ตื่นกลางดึกเลย ตื่น ตื่นอีกทีก็คือเช้าเลยค่ะ ก็สุขภาพจิตก็ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็คือรู้สึกว่าคนทุกคนอ่ะต้องการที่มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี กำลังใจอย่างเดียวก็คือ ถ้าเราอยากถ้าที่จะมีชีวิตที่ดีอ่ะ เราก็ต้องทำในสิ่งที่ดีๆค่ะ <laughs> ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ